โอเคนะครับ ก่อนจะไปดูคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ subscribe ไลค์แชร์ด้วยนะครับผมคลิปนี้ขอ 1,500 ไลค์ขึ้นไปด้วยแล้วกัน ใครชอบยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ด้วยนะจ๊ะ อย่าลืมกดแชร์ด้วยขอนะคุณผู้ชมครับ โอเค ใครพร้อมแล้วก็ let's go ทุกคนครับ ทุกคนเนี่ยกำลังหาร้านเติม Robux อยู่ใช่ไหม ผมขอแนะนำนะครับผมร้านคิตตันช็อปเนี่ยนะครับร้านบริการดีนะครับผมตอบไวแถมส่งของไวมากๆเลยก็ว่าได้นะครับผมนะคนดูมีบริการนะครับผมเติม Robux ID Pass rate โคตรคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับผมและร้านเขาเนี่ยนะผมรับกดผลปีศาจด้วยเช่นกันนะครับเช่น map Blox Fruits แล้วก็ King Legacy เนี่ยครับผมหรือว่าสามารถนะครับผมกด game pass ได้ด้วยเช่นกันนะครับรับกดเพชรนะครับผม map All Star ด้วยเช่นกัน รับกดผล map Last Piece ด้วย หรือว่าบริการฟาร์ม map ต่างๆ ก็มีเช่นกันนะครับผมคนดูก็ใครอยากจะทำการซื้อนะครับผมอย่าลืมนะครับผมไปใช้บริการกันด้วยนะครับคนดูอ๋อข้านี่มันหล่อเท่จริงๆโอ้ลุงหนวดมาร้านอีกแล้วนะโอ้ my god เจ้าผู้หญิงนี่คือใครเนี่ยโอเค เฮ้ยเดี๋ยวนะแล้วเข้ามาผิดเกมหรือเปล่าเราจะโดนยิงกันเหรอ กูเลยเกลียดเสียงกูจริงๆเลย อยากหัดเป็นลุงโอเคนะครับผมขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เนี่ยกลับมาอยู่ Grand Piece Online นั่นเองนะครับผมก็วันนี้อยู่กับน้องการนะการพูดดิเงียบกริบสุดยอดยอดทีมสุดยอดเงียบกันหมดครับคุณผู้ชมสุดจริงๆน้องชายผมนี่คือแบบสุดยอดเอาง่ายๆเลยกว่าจะพูดได้โธ่อ่ะก็เดี๋ยววันนี้นะครับเราทำการมาสู้กับบอสใหม่นะครับผมล่าบอสฮาโลวีนเนี่ยนะครับผมก็ทำการอัปเดตแล้วเรียบร้อย
โหล
Grand Piece Online นี่นะครับอัปเดตเลยมากันบ้างเดี๋ยววันนี้เราพาชมทั้งหมดเลยรีวิวของทั้งหมดด้วยโอเคใครพร้อมแล้วก็ let's go เอาล่ะวันนี้นะครับผมผู้ชมอย่าลืมกดไลค์กันเยอะๆด้วยละกันนะครับคือพี่เนี่ยมีแค่เอาง่าย game pass เราครบละผมมีเคียวนะครับผมมีดาบเล็กด้วยนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูหน้าของเคียวก่อนไหมน้องชายมีใครมาฆ่ากูเนี่ยเดี๋ยวโถ่เว้ย skill Q เลยพี่ขอเองมาเดี๋ยวเรามาลองดูเลย skill Q โอ้ยกูจะได้ลองปะเนี่ยกูโดน ไม่พักเลยไม่พักเลยนี่ไงนี่ไงนี่ไงเคียวโคตรเอาโคตรเอากว่า King Legacy นี่ว่ะกูจะตายกูจะตายกันกูจะตายแล้วไม่แอนไลน์อีกคนหนึ่งอ่ะอีกคนหนึ่งเข้ามายังฮะโธ่เอาละมาเดี๋ยวเรามารีวิว
นี่ไง อู้
skill กันดีกว่านะครับคุณผู้ชมครับผมการฟันปกติเนี่ยเป็นแบบนี้นะโอเค skill ต่อไปคือ skill I นะครับเป็นแบบนี้นะสับเคียวโอ้สุดยอดมากๆนะครับผม skill E เป็นแบบว่าเหมือนตันหรือเปล่าไม่ทราบนะการมาหาพี่หน่อยได้เปล่าอยากลองอะอยากลองของก่อนไปตีบอสอะ
ได้
skill F นะครับป้องกันจะเท่มากๆนะครับเป็นแบบนี้เคี้ยวจริงๆนะครับตรงนี้เลยนะครับเอาล่ะเคี้ยวผมขอไม่ลองกับกันนะครับผมจะลองกับกันคือดาบเล็กนะครับผมมันคือดาบ Legendary นั่นเอง นี่นะครับขอลองใช้ดูสิ
ไอ้ที่หนึ่งมันเป็นการเรียกร่างแล้ววาร์ปกลับมา
อ๋อเหรอ skill ไหนหมายถึงอะไรดาบอะไร
ตะกี้ใช่เหรอมันกดแล้ว
ดาบอะไรดาบอะไร
ดาบเล็กดาบเล็ก
อ๋อโอเคใจเย็นๆยังไม่ได้ลองเลยโอเคมาเดี๋ยวเรามาลองดาบเล็กดูนะครับการขอออกก่อนออกตีก่อนออกตีก่อนเดี๋ยวจะลองนะครับ skill
อ่ะออกละ
อ่ะฟันธรรมดานะครับเปิดฮาคิก่อน
อินคัมแบ็ก
อ่ะประมาณนี้นะครับฟันเร็วนะเนี่ยเร็วอยู่นะโอเคถือว่าใช้ได้นะครับผมประมาณนี้นะครับ skill R นะครับเป็นแบบนี้ปุ๊บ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 กดค้างนะครับเป็นแบบนี้ดูดเลือดหรอหรืออะไรเนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะครับก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้
skill E ครับผมเป็นแบบนี้เฮ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ยมูลาดเหรอ E กับเอ้ยมูลาดเลยที่ว่ากัน
<laughs> พูดละ
เธอโอ้โหใช่จริงด้วยมูลาดเลยนะครับคุณผู้ชมครับ skill เหมือนมูลาดเป๊ะๆเลยนะครับผมเนี่ยโคตรโหดนะครับโอเคประมาณนี้ skill block ประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีชุด Squid Game เนี่ยนะครับผมมาเนาะไหนขอดูหน่อยไอ้เหี้ยนี่ก็จะฆ่ากูเนาะเก่งเนาะหล่อเนาะอีกคนหนึ่งนะ Squid Game ไหนขออยู่ไหนนะไปไหนแล้วเนี่ยเอาหายแล้วโอ้โหไม่รอเลยจะไปรอบวกอย่างเดียวแล้วอีกคนหนึ่งเขาไม่ปาร์ตี้กับเราเหรออ๋อนี่ไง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 อ๋อนี่ครับก็นึกว่าเขาอยู่นู่น
พี่พี ตี้ฉันที
นี่ไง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 
ตีหน่อย
นี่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 อ๋อล่างแยกทำการฆ่าด้วยนะครับโอเคประมาณนี้ครับชุด Squid Game นี่คือทำอะไรได้บ้างทำอะไรได้บ้างครับผมเอาเงียบเลย
ร้อนทอง
ไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลย
ทีนี้ ไม่มีอะไรเลยใช่ไหมโอเคปะเดี๋ยวเราไปลุยเกาะใหม่ดีกว่ามีของจากบอสเยอะแยะมากมายหรือเปล่าน้องชายเยอะไหมเดี๋ยวไม่เยอะเลย
เยอะมากเยอะเยอะมาก
เยอะมากเลยเหรอเอาดีๆโอเค
เออก็เยอะมากแหละ
เยอะเยอะเยอะ
เยอะเหรอโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปล่าดีกว่าเป่านกหวีดแป๊บหนึ่งนะนกกูตกน้ำตายโอเคเป่ามา ขึ้นโอเคขึ้นละไปลุยเลยตรงไหนนำทัพหน่อยนี่ครับลุยเลยลุยลุยลุยตรงนู้นเหรอถูกไหมเนี่ยคุณผู้ชม
แป๊บนึง แป๊บนึงไอ้นี่กันหยิบเข็มทิศก่อนหยิบเข็มทิศก่อน
โอเคอ่ะเดี๋ยวเราผมทำการตัดไปตอนที่อยู่ตรงเกาะเลยดีกว่านะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวบอกก่อนดีกว่าว่าอยู่ตรงไหน <laughs> เดี๋ยวกลัวคุณผู้ชมหลงอยากไปด้วยผมโอเคทางนู้นนะครับตามแสงไปเลยครับนู่นโอเคตรงไปเลยใช่ไหมน้องชายน้องใช่ไหม
เป็ดน่ารัก
โอเคมาดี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 เป็ดเฮ้ยเป็ดเร็วกว่ามึงโหดกว่าเยอะนะบอกเลยแป๊บหนึ่งออกปิดแล้วก็เปิดใหม่จะได้เร็วเปิดใหม่ไปแล้วก็กระโดดขึ้นเลยแป๊บหนึ่งนะไปเลย
เป็นไปไม่ได้ เอ้ยขึ้นเรือ ขึ้นเรือผมมาก็ได้นะ
ไม่ต้อง ช้าเลยเองอะรัวไปเลย เอาล่ะคุณผู้ชมครับผมอันนี้นี่คือเกาะใหม่ใช่ปะการฮัลโหลเงียบโอ้เงียบกิ๊บอีกแล้วผมเรียกปุ๊บมันก็เงียบปั๊บโอ้อะไรของมันเวลาไม่เรียกไม่พูดเยอะจังเลยอ่ะ
ใช่
นี่คือเกาะใหม่เลยใช่ปะก็ฮาโลวีนเนี่ยนะครับผมให้ผมพูดคนเดียวเลยละกันไม่ตอบสักอย่างเลยนะครับสุดยอดน้องกู
<laughs>
เป็นวัยรุ่น boxing แล้วเป็นอย่างนี้แหละครับสุดยอดเกมสุดๆจริงๆนะครับเปลี่ยนน้องกูไปเยอะนะครับโอเคอ่ะเรียบร้อยซื้อล็อกโค้ดไว้ด้วยแล้วกันเผื่ออยากมาอ่ะเรียบร้อยไหนขอดูหน่อยสิของใหม่มีตัวไหนขอเปลี่ยนเป็นเคียวนะครับเคียวมันโหดไงเคียวมันโหดเคียวมันโหดเคียวมันโหดโอเคระดับ
อะไรได้อย่างนั้น
Legendary เป็นเคียวนะครับอ่ะ เคียวโหดจริงๆนะไหนครับตรงไหนเอ่ยพาเลยครับนำเลยนำเลยครับจังหวะนี้ลุยเราลุยครับจังหวะนี้แก๊งเราต้องโหดที่สุด
ตีทำมาตีซอมบี้ตรงนี้ก่อน
อ่ะตรงไหนครับ
หาขาหนึ่งขา
โอเค
ผมวางที่เสกบอสไปแล้ว
อันนี้คือเวลไม่เพิ่มใช่ไหม
เวลไม่เพิ่ม
เวลไม่เพิ่มเนาะอันนี้คือ
เวลเพิ่มตอนอัปเดตคริสต์มาส
โอเคครับผมอันนี้คืออะไร
ก็ต้องมาตีซอม
ตีซอมบี้เพื่ออะไรครับเพื่ออะไรบอกก่อน
ตีซอมบี้ ตอบชิ้นส่วนซอมบี้
drop ชิ้นส่วนเพื่อไปเสกบอสใช่ไหมครับ
ใช่
โอเค
พี่อ้นตีให้ได้ไอ้นี่
ฉันรับไม่ได้กับสิ่งนี้
ได้เดี๋ยวพี่ใช้ลาวาเลยได้
ตีให้ได้ขาก่อน ตีให้ได้ขาหนึ่งอันอ่ะที่เหลือผมวางให้หมดแล้ว
ขาหนึ่งอัน <laughs> แป๊บนึงนะพี่ก็ไม่รู้นะขามันคืออะไรนะโอ้โห
ก็ขาก็เล็กไงชื่อมันก็ตรงตัว
เอาเลยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวรอมัน drop ก่อนนะมันจะ drop ขึ้นหน้าจอปะหรือไง
ขึ้นหน้าจอ
โอเค item new item ซอมบี้เล็กได้แล้ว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 
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมโอ้ยผมได้อะไรอ่ะ
ตามมา
ได้ซอมบี้เล็ก
ไอ้
มัน
พี่ได้
ซอมบี้ ARM what the fuck
L อ่ะใช่ไหม L
แขนซอมบี้แขน
เออว่าผมได้หมดแล้ว
นำหน้าใช่ไหม
ซอมบี้
ซอมบี้เล็ก
ใช่ L ตามมาข้างบนนี้
อ่ะตรงไหนตรงไหน ตรงไหนวะโอเคอ๋อชื่ออ๋อมันจะมีซอมบี้
ข้างบนนี้
arm ซอมบี้เอลอะไรนี่ใช่ไหมคือชิ้นส่วนแขนขาของซอมบี้เอาง่ายเลยโอเค
นี่กะโหลกซอมบี้ กะโหลกแขนขา
เอาแล้วไปทางไหน
โอเคประมาณนั้นก็ตามเขาไปดีครับไม่เห็นเหรอหน่วยเล็กๆกันนะ
ตรงนี้
ถามเลย กันหรือกูเขกเลย
นี่แล้วก็กด
โอ้ไม่นะ
equip แล้วก็กดใช้ในกระเป๋าอ่ะ
แป๊บแป๊บแป๊บน้องตรงไหนนะ
กดไปที่ขา
ใจเย็นใจเย็นตรงไหน
นี่ไงข้างบนคนเดียวเนี่ย
แป๊บหนึ่งใจเย็นพี่กำลังไป
พี่ดูหน่วยบนหัว
แล้วใครยังไม่
พี่กำลังไป
สิ
ปาร์ตี้อ่ะแล้วใคร
รีบจังเลยรีบจังเลยเขารีบจังเลยอ่ะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งไหนตรงไหน
อ้าวบักโอเคออกละ
ตรงไหน
นี่ กดใช้ขาในกระเป๋าอ่ะ
ในกระเป๋าใช่ไหม
ใช่
ขาไหนวะ
ไอที่มันชื่อว่าผมไม่เล็กนะครับใช่ไหม
เอิมใช่นะ
ทำไมมันไม่ drop อ๋อนี่ไงขาตรงไหนใช้เหรออ่ะกดใช้แล้วอ่ะแล้วไงต่อ
แล้ว
นี่ไง
กดหยิบในกระเป๋า
นี่ไง
อ่ะหยิบมา
ใน
อ่ะ
อ่ะ
inventory เรา
แล้วไงต่อ
นี่ตรงนี้
แล้วก็บูชายัน
ที่มัน
บูชาตรงไหน
บูชายันเลย
ข้างในอยู่ตรง
เอาตรงเนี้ยนะโอเค
นี่
ตรงนี้
เอาแล้วอ่ะเสกแล้วกดแล้ว
เรียบร้อยแล้วทำไมต่อ
เออ นี่ไงมันเริ่ม
เฮ้ยนี่ไงมาแล้วมาแล้วมาแล้วไอ้กันไอ้กันมาเร็วไอ้เชยมาเร็วมาเร็วเชื่อ
ก็กลัว
อู้ดูดิอู้
เฮ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรเนี่ยโอ้
อุ้ยอุ้ยบอสฮาโลวีนกำเนิดกันเหรอขอเปิดเสียงสิโอ้เอาเลยเอาเลยนี่ไง
มันวาร์ปได้นะมันวาร์ปได้
นี่ไงเราถ้าเกิดว่าเสียงเกมดังก็ขออภัยด้วยจริงๆนะ
โอ้โอ้เฮ้ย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 ช่วยฉันด้วยช่วยฉันด้วย
กันไอ้กันระวังระวัง <laughs> ช่วยฉันด้วยกันเหรอแป๊บนึงนะแป๊บนึง
เฮ้ย
เออ
ตามมานี่เอ้ยอย่าตีอย่าตีให้มันตามผมมาให้มันตามผมมาอย่าตี
อยู่ยาก
โอเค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 อะ
หยุดตีหยุดตีหยุดตี
เออเออเออ
อยู่ตีอาอยู่ตีอาไงต่อยังไงต่อยังไงต่อ
หยุดตี ตี ให้มันตามมานี่
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
ที่สบายใจ
อ๋อคือจะบั๊กเหรอ
นี่เปิดประตูให้มันเข้าก่อน
คือจะบั๊กใช่ไหม
เอ้ยช่วยผมด้วยช่วยด้วย
แล้วไปตีมันทำไมบอกว่าอย่าตีให้มันตามผม
บั๊ก อย่าตีมันไอ้กันมึงบ้าปะเนี่ยมัน
ตามผม
ไม่ได้
ไม่ฟังอ่ะ
ไม่ได้ตี
ตามมา
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยมันตามผม
อ๋อนี่
เฮ้ยมันสามเฮ้ยมันจะเข้าบ้านเหรอทำไมอ่ะทำไมต้องลา
ไอ้นี่ผมเดี๋ยวผมเปิดประตูให้มันเข้า
ทำไมอ่ะทำไมต้องเข้าด้วยอ่ะ
นี่มันจะออกไม่ได้
โอ้โหชิวเลย
อ๋องั้นก็
อ๋อ ออกเขามึงก็ออกมากันดิแล้วพวกไม่ออกมากันเหรอ
ไอ้นี่ เอ้ยคนอื่นออกไปก่อนเลยคนอื่นออกไปเดี๋ยวเปิดประตูให้
เออคืองงเลย
อย่าตีนะอย่าตีเดี๋ยวออกไปก่อน
โอเคโอเคโอเคไม่ตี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  ออกมากัน
หยุดตีหยุดตี
มา
ออกมาแล้ว
นี่รอประตูปิดรอประตูปิดแล้วก็ตีเลยตีเลย
ออกกันมาแล้ว ไปเอาเลยนะ
ทำไมต่อ
เอาเลยนะ
เอาเหรอตียังไง
เอาดีเอาดีก็ตีไงก็ทะลุไงทะลุใช่ไหม
ใช่
รู้
ตีมาเลย
ทะลุดิทะลุดิ
ไม่จะให้อยู่ด้านในแล้วก็ตีนะ
นี่ไงเรานี่ไงเราชิวๆตรงนี้ไงเราเต็มหน้าเต็มตามซะโอ้โอ้โอ้
บอส ตัวนี้ไม่ยาก
เอ้ามันรับมา
ถ้า แล้วมันจะได้มันจะ drop อะไรบ้างเออมันว้าออกมาน้องถ้าไม่เถอะตีข้างนอกเถอะพี่ว่าดีกว่า ตีแบบจังๆดีกว่านะน้องพี่ว่าง่ายกว่า
เอาไทเดนสับแล้วกันสับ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 
โอ้ เอามันสวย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 
ไปอัดเข้ามุมอัดเข้ามุมอัดเข้ามุม
สวยเลยสวยเลยนี่ไงนี่ไง เอาดีเอาดีกูแทบไม่โดนเลยฮะไหน
ช่วยฉันด้วยช่วยฉันด้วยฉันโดนตีฉันจะตายฉันตายแน่ฉันตายแน่ไม่นะไม่นะไม่นะโอเควาบอกมาได้
โอ้ โอ้ กูแทบไม่ได้อะไรกับจับมันเลยกูตีนี้เลยกูซับบ่อตรงนี้เลยแล้วกันนี่ไงนี่ไงซับบ่อตรงนี้เลยโอ้ไม่โดนสักอย่างขอต่อยหน่อยได้ไหมนี่ไงตีแทบไม่โดนกูโดนอย่างเดียวเลยกูโดนอย่างเดียวเลย
โอ้มัน
มาแบบมาที่โล่งๆไปมาที่โล่งๆไปมาอัดอะไรกันตรงนั้นเร็วๆมาโล่งๆดีกว่ามันอัดอ่ะมันตีไม่ลอกไม่คล่องเลยอ่ะเอออย่างนี้
ผิด
พอได้
Yes sir yes sir yes sir yes sir
เอาเลยเอาเลยเอาเลยอยู่นู่นเหรอ
มันตามผมไม่ได้
แล้วใครจะไปหนีจะหนีทำไมอ่ะไม่หนีดี
เหี้ยอะไรนะอ๋อซอมบี้ มันแรง นี่ใช้ดาบ
มันแรงก็มาอยู่กับเพื่อนให้เพื่อนกระทืบมึงจะหนีเพื่อนทำไม
ไฟแรงมากผลไฟแรงมาก
โอเคเอามันเอามันอู้เอาไงมันเอาไงเด็กนี้มันร้ายไงมาซะเอามันเอามันเอามันเปิดฮาคิไม่ได้ด้วยนะโอ้
skill อะไรอ่ะไม่เคยเห็นมีเลย
มันใช้เคียวเหรอวะอ๋อมันใช้ดาบเล็กเว้ยใช้ดาบเล็กเว้ย
ดาบเล็กมันใช้
เออไอตัวนี้มันใช้ดาบเล็กนี่ไง นี่ไงนี่ไงนี่ไงมันคือผีที่ดุร้ายใช่ไหมผีที่หลุดออกจากนรกกันเหรอกัน
อ๋อ ใช่มันหลุดจากนรกเพื่อเราเพื่อจะแย่งชิงอาวุธมันได้ก็ต้องให้มันมา
แล้วถ้าเกิดว่าเราฆ่ามันได้จะได้ของอะไรอะน้อง
ใช่ ไม่รู้
ของฟักทองผ้าคลุมกุญแจที่เสกบอสตัวต่อไปแล้วก็
อ๋อโหมีเฟกมีเสกว่าตัวไฟด้วยเหรอมันเรื่อยๆเก่ง
อ้อหัว นี่ไงนี่ไงเฮ้ยเฮ้ยรู้ละเฮ้ยแป๊บนึงลืมใช้ skill นี้เลย
นี่ไงเรา
ลาวาปะทุเดือดเอาไม่ได้เลยว่ะลืมใช้ skill R ไปเลย
นี่ไง
โห
นี่ไง
เดี๋ยวเปลี่ยน
เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยหวัดหมัดลาวาเข้าหัวมันเลยเอาหน่อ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 ยอุ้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 ยนี่ไง
นี่ไงนี่ไง นี่ไง
เอาแม่งจริงเอาแม่งจริงๆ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 นี่นี่นี่เปิดฮาคิได้ไหมเนี่ยโอ้ไม่เปิด เปิดไม่ได้อีกแล้วคุณผู้ชมครับฮาคิหมดโหเกินไปหรือเปล่าฮาคิราชันหมดไม่ใช่ฮาคิเกาะหมดนะครับผมจังหวะนี้เอาเลยหมัดลาวารัวๆรัวๆครับจังหวะนี่เอาแม่งเอาแม่งเอาแม่งเลยเอาแม่งเลยนี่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 เคียวสานฟ้านี่ไง นี่ต้องใช้ปานเคียวเลยใช่ไหมสรุป
ตัวนี้อึดมากแต่โชคดีนะที่ตัวนี้มันไม่ใช่แบบใช้ผลสายโลเกียไม่งั้นคนไม่มีฮาคิตีไม่เข้า
ใช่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 ยากเลยเนาะ และยากมากเลยนะถ้าเกิดแบบมันใช้ผลโลกีอะไรเงี้ย
ตาย Yes sir yes sir
อุ้ยอุ้ยนี่ไง
หยาบอะไรดีวะ
โอ้โห กูนี่ง้างไม่ทันเลยมันใส่กูก่อนเลยมันใส่กูบ่อเลยอ่ะมันเกินไปหรือเปล่าโอ้โหโอ้โหมัน warp เก่งมัน warp เก่งมากคุณผู้ชมครับมัน warp เก่งมากไอ้บอสตัวนี้อยู่ไหนแล้วเนี่ยไม่เห็นไม่เห็นนี่ไงสงสัยแก่แล้วกูไม่ค่อยเห็นอะไรเลยโอ้ไม่ค่อยจะเห็นอะไรเลยจริงๆนะคุณผู้ชมครับแป๊บนึงนะรอไว้ นี่ไงเรานี่ไงเรานี่ไงเรานี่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 ไงเรา นี่ไงเรา มา มา มาเฮ้ยถือว่าตีง่ายนะบอสตัวเนี้ย
เฮ้ยมันตามผมมันตามผม
ไอกันไม่ได้ยากนะ
ใช่
ถือว่าแบบมันอึดเฉยๆนะ
คอโคไดอะตียากมาก ใช่
นี่ไงนี่ไง
อืม
เพราะกระดานนี้คือถ้าเกิดว่าเราไม่เปิดฮาคิก็คือไม่ได้ใช่ไหมแต่ถ้าผลนะผลเราทำ damage ได้ป่ะผลอะโอ้ mana หมดแล้วว่ะพี่
ได้
mana หมดน้องพี่น่าจะต้องใช้แค่มีดฟันธรรมดานะนี่นี่นี่โอ้ยนี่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 
โอ้ตายแน่ตายแน่ตายแน่ไม่ไหวไม่ไหว
เอางี้ดีกว่าถ้าเกิดว่ามันล็อกอ่ะให้เราแบบว่านั่นเลยให้เรามา cancel skill ของมันนะก็คือตีธรรมดาเลยครับเนี่ยเวลามันล็อกเพื่อนปุ๊บเราล็อกมันกลับได้เว้ยนี่ไงดูอ่อนมาก
นี่ไง
ผมขอใช้เคียวเลยไอ้เคียวแม่งบวกกับมันเลยอุ้ยคนนั้นจะตายแล้วนะคนนั้นก็เฮียนะบอสเนี่ย
อืม
โทษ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 คิดเลยเพลินไปหน่อยไม่ได้แบบว่าช่วงนี้ไม่ได้ค่อยอาที่แบบมันเบลอๆหน่อยคุณผู้ชมครับอาจจะพูดไม่ค่อยชัดขออภัยจริงๆว้าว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 โหดเกินไปหรือเปล่านี่ไงนี่ไง เอามันหน่อยเอามันหน่อยเอามัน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 
มันอยู่นี่ หงุดหงิด
เฮ้ยสวย
อืม
มันทำอะไรวะนะเมื่อกี้อะพลังงั้นเหรอกันพลังแบบบ้าคลั่งแล้วงั้นเหรอ
ใช่
จับทุ่มเลยเหรอบ้าคลั่งเกินไปแล้ว
เดนไทยเดน
นี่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 อุ้ยมันโอ้โหมันว้ามาเอาเลยไงมันว้ามาเอาพี่เลยไงคือแบบจุดประสงค์มันคือแบบเกี้ยวกาดมากอะไอ้บอสตัวเนี้ยคุณผู้ชมครับมันจับมาเอารุ่นใหญ่เลยนะรุ่นเล็กบอกไม่เอาเอารุ่นใหญ่เลยดีกว่านะครับตัวนี้
ของใหญ่
นี่ไง วาร์ปวาร์ปไงนิดเดียวนิดเดียวสู้ๆครับนิดเดียวเฮ้ยถือว่าใช้เวลาตีนานนะคุณผู้ชมตัวเนี้ย ว้าวนี่ไงนี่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 
ตัว
ๆแต่อย่างน้อยก็ไม่นานเท่าเขา
ตัวต่อไปโหดกว่านี้เยอะ ตัว
ฮะ
โคได
ต่อไปโหดกว่านี้เยอะ
โอ้โหโหตัวนี้เยอะด้วยโอ้ยโอ้ยโอ้ยกูโดนไงกูโดนสับสับไงกูโดนสับสับไงนี่ไง
วัด ก็โหดกว่านี้เยอะนะ นี่เอ้า
เอาดิ
เยอะเยอะเป็น10 เท่าอ่ะ
นี่โอ้โอ้
หมัด เพลิงยางยืดนี่ไงหมัดเพลิงยางยืดไปซะเอารวมกันเลยหมัดเพลิงก็บ้านละหมัดละเพลิงไม่หมัดลาวายางยืดนะครับมั่วไปหมดแล้วตอนนี้นะครับผมเพราะว่ามันอึดมากอึดมากเลยคุณผู้ชมจังหวะนี้ผมใช้หมัดปืนก็บ้าละหมัดลาวาเข้าไปนะครับต่อไปนะครับใช้หมัดปืนกลนะครับผมโอ้โหไอ้เชี่ยเป็น cancel กูไอ้ห่าเอ้ย ไม่เอาแบบนี้สิพี่นี่ไงนี่ไง อยากเอาเหรออยากเอาเหรอ นี่ไง นี่ skill ไม่พอโทษทีกดคลิกสมันเลย
เพราะ
นี่ไงตบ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 สวยสวยสวยปาดหนึ่งทีครับผมจังหวะนี้ตีไป ขอนิดเดียวอีกนิดเดียวหมัดอีกหมัดหนึ่งนี่ไงครับผมโอ้โหไปนู่นแล้วโอ้ยเศร้าจริงๆนิดเดียว
แล้ว
น้องชายสู้ๆสู้ๆนิดเดียวเลยโอ้กด R ไม่ได้ครับผมจังหวะมานะผมหมดเร็วมากเป็นเพราะอะไรวะเนี่ยกูควรใส่อุปกรณ์เสริมหรือเปล่าอุ้ยเรียบร้อยไม่ drop เฮ้ยมึง
ได้
drop เหรอ
ได้อะไรอ่ะกุญแจ
อ๋อเหรอเฮ้ยเปิดตัวใหม่ได้เหรออย่างเงี้ย
นี่กุญแจ
ปะ เสกตัวใหม่ได้หรือเปล่าแบบเนี้ยน้องเงียบเลยทีนี้เงียบเลย
เฮ้ เอาหาย
ที่เสกอยู่นี่ที่เสกอยู่นี่ drop 100%ที่เสกอยู่นี่
ทีนี้หายไปเลย อะไรนะ
drop 100%
โอเคปะไปเสกต่อไปเลยลุยต่อไปครับคุณผู้ชมโอ้วันนี้เราล่าอันนี้คือตัวท้ายยังครับ
ค่ะ
ตัวท้ายตัว
โอ้โห ตัวสุดท้ายกูได้ขนลุกจริงๆเลยนะกัน
เสียบเข้าไป
กูนี่ขนลุกจริงๆเลยเฮ้ยน่ากลัวมากไอ้บ้านผีเราสามารถซื้อเสื้อได้ไหมเนี่ยเฮ้ยกัน
แล้วทำไงต่อ ไงต่อ
โอเค
โอ้
มีอะไรเขาใส่ให้หมดเองมีหมดยัง
ใส่อย่างละเจ็ดใส่อย่างละเจ็ด
ใส่อย่างละ7แขนนะเอาไหม
นี่มันใส่อะไรได้
แขนเอาไหม
ใส่เอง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 
มี
โอเคเองมีหมดแล้วใช่ไหม
มีอย่างละครบหมดแล้ว
โอเค
อ่ะโอเค
เดี๋ยวผมทำการตัดไปตอนที่เสกเรียบร้อยเลยดีกว่านะครับ ไหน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 
ต้องให้เข้มกว่านี้ต้องให้เข้มกว่านี้ต้องให้เข้มกว่านี้
เอามี
ใช่เหรอต้องปรุงยางกันเหรอ
ต้องปรุงยาให้สีมันเข้มกว่านี้เดี๋ยวแม่มดมันจะเปิดประตูให้
พี่ควรใส่ได้ไหมพี่ใส่ไหมให้พี่ใส่ไหม
เปิดให้ละเปิดให้ละเปิดให้ละ
ไหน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 อุ้ยอะไรเหรออุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเปิดแล้ว วิ่งไปเลย
เฮ้ย
อย่าลงน้ำอย่าลงน้ำ
เฮ้ยแล้วใครลง
อย่าอย่าพี่อย่า
เอาผมลงน้ำเอาผม
อย่าอย่า
โง่เลยโง่โง่
ลงน้ำเรียบร้อย
ลอยล่วง
โง่เลยเรียบร้อยล่วงครับ
เฮ้ยกันไหนกันมาใหม่มีกุญแจมีกุญแจกันแจประตูยังไม่
โอ้โห
โอเคเร็วๆกันเร็วๆด่วนๆเลยกันเร็วๆด่วนๆเลยเกือบเอ๋อเลยเมื่อกี้
เออว่ะกุญแจ ไหนผมยังไม่รู้เลยเนี่ย
อันนั้นนะเขาเรียกการโดนอุ้มเอ๋อนะเว้ยกันอันนั้นนะเมื่อกี้
มึงถือกุญแจแล้วเข้าไปในบ้าน
ก็เปิดกุญแจในบ้านไงมึงง่ายๆเลยอ่ะมันยากตรงไหน
ไปทางไหน
แล้วก็เข้าไปในประตูวาร์ปใหม่
เอาไปทางไหนอีกก็ไปทางเดิมก็บ้านหลังเดิมอ่ะ
บ้านหลังเดิม
จะให้กูไปกอดมึงเลยไหมโอ๊ยไม่ใช่ดิ
เดี๋ยวไปรับเดี๋ยวไปรับเองเดี๋ยวไปรับเอง
ผมไม่ต้องไปรับมันอยู่นั่นแหละมันรู้แล้ว
เอ อ่า
ทำไมอ่ะมึงไม่รู้อะไรอ่ะกันก็บ้านหลังเดิมไง
ไม่รู้ทางไม่รู้
เขามีที่เปิดบอล
ก็ข้างบนไง
เขามีที่เขามีที่เปิดประตูหรือเปล่าชิ้นส่วนที่อะ
บ้านหลัง ไม่พี่ไปถึงเกาะอะไปถึงเกาะผมไม่รู้ทางมันอยู่ไปทางไหนไม่ได้
มี เอามึงไม่ save หรอ
save
อ๋อขวามือไงชิบหายแล้วโอเคไปรับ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 น้องไปรับเลย
อ่า bro
เอาล่ะมาคุณผู้ชมครับผม <laughs> ไอ้กันมันโง่นะตกลาวาตายมาตัวนี้กลับมากันละเรียบร้อยมาลุยเลยเสกเลยครับเสกเลยโอ้ตัวนี้แม่งแบบคือแบบที่เสกก็น่ากลัวแล้วอะคุณผู้ชมครับที่เสกจะเป็นแบบไหนโอ้แบบนี้เหรอไม่เกี่ยวที่เองได้ใช่ไหมที่ในตัวของตัวนั้นใช่ปะตลกนะครับตัวนี้
อย่างน้อยก็ไม่ใช่ดิวโด
อะไรนะเฮ้ยมันจับเคี้ยวเหมือนกูเลย
อย่างน้อยก็ไม่ใช่ดิวโด
ไอการจับเคี้ยวเหมือนกูเลยโอ้โหโอ้โหโอ้โหไอ้เหี้ยมันเกินไปหรือเปล่าวะ
โอ้ไม่นะ โอ้ยเฮ้ย damage ไม่ใช่เบา
มันเกินไปหรือเปล่ามันเกินไปหรือเปล่าไอตัวนี้แม่งเกินไปจริงๆว่ะไอการมันบ้าข้างแล้วกันเฮ้ย damage โคตรแรงอะ
ๆใช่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  damage มันแรงมาก
ไหนมันอยู่ไหนอะไม่เห็นตัวมัน
ด้านล่างด้านล่างนู่นด้านล่างด้านล่างเฮ้ยมันมาหาผม
อ๋อนี่ไงกูเจอละ กูไม่เห็นตัวใครเลยจังหวะนี้
โอเคมันตกลงไปด้านล่างปั๊บ
นี่ไง
มันแดงอ่ะโคตรเหมาะกับฮาโลวีน
ไม่เห็นใครเลยกูไม่เคยเห็นใครเลย
เปิดเอฟเฟกต์ตามเอฟเฟกต์ตามสุด
เจอละเจอแล้วเจอแล้วนี่กูบ้าข้างด้วย
เอามันเอามัน เอามันเอามันไม่ยากว่ะตัวนี้แม่งโหดมากคุณผู้ชมครับโหดโหดจริงๆ ไม่รู้ว่าสี่คนจะไหวหรือเปล่านั่นเนี่ย
Demon อะไรอ่ะมันชื่ออะไรอ่ะ demon
นี่ไง demon โจรเหรอ demon โจรเหรอ
นี่
เอาแม่งหมดเอาแม่งหมด สู้น้องมันจุกเหรอ
ไม่เสียงอะไรปิ้งอ๋อ
มันบล็อกก็เปล่า
ดาบอีเตอร์
อ๋อมีคนใช้ดาบอีเตอร์เหรอ
ดาบอีเตอร์ปังปังปัง
แรงเหรอดาบอีเตอร์
เอ้ยค้อนอีเตอร์
โอ้
ค้อนผมได้ยินเสียงปังปังปัง ฮะ อะไร
การกูอยาก cap ตัวตลกได้ป่ะยืนแป๊บหนึ่งนะยืนแป๊บหนึ่งนะอย่าเพิ่งตีมันได้ป่ะปล่อยมันตีก่อนแป๊บหนึ่งนะกูไม่เห็นหน้ามันอ่ะเออเฮ้ยทำไมตีเลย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 เดี๋ยวพวกเองตาย
ปั๊บ อะไร นี่ไง เฮ้ย มันใช้ดาบเอ้ยมันใช้ท่าเหมือนเมื่อกี้ได้นี่หว่า
เฮ้ยพี่จะตายพี่จะตาย
ตายเปิดประตูมาใหม่ได้ตายเปิดประตูมาใหม่ได้
นี่ไง
ตายไปเปิดประตูมาใหม่ได้ใช่ไหม
แต่มันต้องเสียของในการเปิด
พี่จะตายแล้วน้อง ไม่ไหวแล้ว พี่ไม่ไหวแล้วน้องโหดมากคุณผู้ชม
ไปหาที่แอบก่อนแล้วก็ไม่ต้องตียืนให้เลือดเต็มก่อนเดี๋ยวทางนี้เคลียร์ได้
สี่ตึง
โอเคน้องแม่มันตามพี่แน่ใช่ไหม
อ๋อ
อุ้ยกูตายกูจะตายแล้ว
มันมี skill หนึ่งอ่ะที่มันมีกล่องของขวัญอ่ะ
กูตายกูตายแน่นอนกูตายแน่นอนกัน มันฆ่ากูเอาให้หน่อยน้องเออสวย
โยนโยนยังไม่ตาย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 รออยู่รออยู่นี่กูทิ่มแม่
ไอ้เชี่ยเอ้ย สวยน้องรักสวยน้องรักโอเคกูนึกว่ากูจะไปแล้วไงกูนอนเลยกูนอนนิ่งเลยไงโอเคในที่สุดกูเดินได้แล้ว
อืมเฮ้ยมันไปทางนู้น
ไม่มันโหดมากมันโหดมากมันโหดจริงๆเลยอ่ะไอตัวนี้แม่งเกี้ยวกาดมากคุณผู้ชมสวยสวยน้องอย่างนั้นแหละตีอย่างนั้นแหละตีตีเอ้ยโอ้ไอ้เหี้ยกูตีแค่นิดเดียวมันเอากูเลยเหรอเฮ้ยกูจะตายแล้ว
<laughs> ค้อน ค้อนมัน
แม่จ๋าหนูกลัวแล้ว เอ้ยกูจะตายแล้วอีกแล้วงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตแบบว่าตอนที่ผมแบบเลือดผมเต็มดีกว่าคุณผู้ชมโอเค มาคุณผู้ชมมาแล้ว
พีทมาช่วยเร็ว
มันเดินได้ช้า
โอ้เมื่อกี้ว่าผมตายไปนะครับผมไม่ไหวจริงบอสตัวนี้โหดจริงโหดมากด้วย
โหดมากจริงๆอ่ะต้องเตรียมอุปกรณ์เสริมเลยอ่ะถ้าไม่เตรียมก็คือไม่ได้
ใครไม่ไหวไปพักก่อนถ้าเกิดว่าแบบเลือดไม่ไหวไปพักก่อนไป
โอเค อัคเซรีนาแบบ
น้องไม่พัก stamina อะไรก่อน
เฮ้ยมันอยู่ไหน
ระวังระวังถอยกลับมาอย่าเพิ่งไปตรงนั้นเพื่อนช่วยไม่ได้เพื่อนช่วยไม่ได้เพื่อนช่วยไม่ได้เฮ้ยอย่าไปดิรอมันขึ้นมาเอาไอ้เชี่ยกันเอาเลยเหรอไอ้เชี่ย
โป้ง
มามึงมาเลยมาไอ้เชี่ยมามึงจะเอากันก็เอาตรงนี้เลยเพื่อนเข้ามาแล้ว
มันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้ว
กระโดดไม่ได้กระโดดไม่ได้กระโดดไม่ได้
นี่ไง เฮ้ยพักเลือดก่อนแป๊บนึง
สวยสวยสวยระวังระวังมาระวังโคเพื่อนอ่ะอย่าไปเล่นอากาศอากาศช่วยไม่ได้นะกลางอากาศอ่ะถ้าโดนอ่ะรีบๆลงมาข้างล่างถ้าโดนรีบๆมาข้างล่างเลยเพราะว่าข้างล่างช่วยได้
จะช่วย ทิม
เวลามันแบบถือเคียวเอาไม่อยู่
อ๋อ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 เฮ้ยผมจะตายผมจะตายผมจะตายโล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 
ไอของมันอ่ะ ดูนะน้อง
ผมจะตายผมจะตายผมจะตายมาช่วยผมที่มาช่วยเออโอเคสวย
ไอเชี่ยเนี่ยมัน นั่นเว้ยมันชอบแบบของมันอะของมันอะเกินไอ้เหี้ยของมันอะของมันคือโหดมากคุณผู้ชมไอ้เหี้ยตัวนี้มันโหดมากอะไม่ไหววะ
โหดกว่าตัวโง่ๆเมื่อกี้อีก
มัน damage แรงแล้วอึดด้วยตัวเนี้ยต้องบอกก่อนนี่ไง
แล้วทำไมแขนผมมันเป็นแมกมาวะ
แขนมันเป็นก็ไม่รู้เหมือนกันถอยละกันหิวเลือดก่อนหิวเลือดก่อนโอ้ดูดิคุณผู้ชมเนี่ยอะไรอ่ะไอ้เหี้ยอะไรอ่ะแบบกูโดนแบบไอ้เหี้ยพลังวิเศษของมันอ่ะกับดักอ่ะเองก็มีกับดักไม่ใช่เหรอน้องมีคนมีกับดักด้วยไม่ใช่เหรอ
อะ บอสไม่เก่งกว่าตัวอื่นๆอีก
จะตายแล้วผมอ่ะ
นี่ไง
ไม่พี่แต่กับ
ปล่อยฟิวไปโอ้โอ้โอ้เฮ้ยมันตามผมมา
ดักไอ้ที่มันใช้อ่ะมันจะแบบเสกมารัวๆ
มาดิมาดิ
มาดิเออสวย
เราเสกมา
มาดิ
กระโดดนั่นแหละกระโดดกระโดดแล้วก็ใส่แม่งเลย
แค่อันเดียว กับดักมันเสกมาได้แค่อันเดียว
อ๋อ
มาดิสัตว์นรก ช่วยฉันด้วยช่วยฉันด้วยพีทพีทพีท
มันเอาไงมันเอาพี่อยู่มันเอาพี่อยู่
นี่เล่นสิ่งที่ควรเล่นนี่เฮ้ยมันตามผมวะนี่กูล่อมาหาเพื่อนกูเป็นเด็กดีนี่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 กูจิ้มกูจิ้ม
สวยค่อยค่อยค่อยใจเย็นใจเย็นใจเย็นกันถ้าโดน
โอ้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  อีแสงที่แสงที่
แล้วโดนแล้วระวังด้วย
สี่คอมโบเฮ้ยฮัลโหลพี่อยู่ต้องอยู่ใกล้เพื่อนเว้ยเพื่อนช่วยเราได้นี่ไงคอมโบคอมจอย นี่ช่วยเพื่อนไอพี่มันมาหาผม
ยากมากนะคุณผู้ชมครับคือแบบอาจจะไม่ได้ entertain ขอโทษจริงๆนะเพราะว่ายากจริงนะครับต้องแบบใช้สมาธิมากๆสำหรับตัวนี้
เฮ้ยเลือดผมเลือดอีกนิดเดียวจะตายแล้ว
ระวังก็ถอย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 โอ้พี่เอง
อยู่
ไม่ไหวก็ถอยไม่ไหวก็ถอยถอยไปถอยไปอย่าให้ตาย
ถ้าเสร็จถ้าจบจากนี้ผมจะไปตีเรือละดีมากอะไรย้อยเลย
มาเลือดพี่เต็มละยาวๆละมาดิแต่แม่งแรงมากอะคุณผู้ชมมันแรงจนแบบโกหกอะ
ไหวปะนั่นอะ
เอาอยู่ ไหวไม่ไหวก็ต้องลองวะน้อง มาดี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  โหดจะจัด
โอ้ยมันตามผม
อยู่ไหน
หายละ
น้องชายกูโดน
นี่ครับ
สวยถอยมาถอยมาถอยมากันไหวไหมนี่นี่นี่
โดนปะ
เอาไม่เอาไม่เออ
นี่มันอิด
ลุม
อิดจากนรกนี่มันอิดจากนรก
อิดจากนรกกันเหรอโอ้โหกูโดนกูโดนกูโดนยับเลย เฮ้ยเฮ้ยผลเกิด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 อะ ตรงนู้นอะ
เหรอที่ไหน
พี่แคปไปไหม
เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดูไม่ต้องผมรู้แล้วมันเกิดที่ไหนมันมีที่เดียวมันมีที่เดียวค่อยไปดูเดี๋ยว
ยังไม่ต้องพี่ยังไม่ต้องถ้ามันเพิ่งเกิดเดี๋ยวถ้าเกิดเราตีไม่เกิน1 ชั่วโมงมันก็ยังไม่หายผลนะ
มึงไม่ต้องหิวกัน
โอ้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 กูโดนกูโดนกูโดน
เกิดเฉยเลย เอาพี่บักอะเอา กูตายเลย
เฮ้ยทำไมอยู่ใต้ดิน
เอาบักอะ เอาล่ะคุณผู้ชมครับผมมาเดี๋ยวเรามาปิดคลิปกันดีกว่านะครับก็ก่อนปิดคลิปขออนุญาตรีวิวของกันก่อนดีกว่านะครับผมมาใครมีของอะไรบ้างมาเลย มาพี่เลยก็มีคนมีของอยู่นะครับก็คือจากการตีบอสนะครับผมก็มีคนมีได้ไอ้กับดักด้วยนะครับเดี๋ยวลองมาเสกกับดักดูนั่นเองนะครับของตัวตลกนั่นเองคนนี้ใช่ไหมนี่ลองดิลองโชว์ดิลองโชว์หน่อยไม่ใช่คนนี้หรอคนไหนอะที่มีกับดักอะเงียบ
อ๋อผมทำไมครับ
เอาทำไมไม่ฟังเลยโอ้โหสุดยอดคนดู
กูนี่ข้าวมา
กูนี่สุดจริงๆเลยครับผม รีวิวครับผมเอาของมาเลยไหนลองดูสิวางหน่อยวางหน่อยนี่ของตัวตลกใช่ไหมครับ
ไม่ชอบพี่ขาเค้นเกิดขาเค้นเกิดขาเค้นเกิดไปด้วย
โอเคงั้นก็ประมาณนี้ใช่ไหมน้องชายกับดักทำอะไรได้บ้างอะ
ดักคือการวางแล้วถ้าเกิดใครมายืนอยู่ตรงแถวนั้นจะเป็นการ
ระเบิดใช่ไหม
มันจะโผล่มาเป็นแบบระเบิดอะพี่มันจะระเบิดออกมา
ค่ะโอเคเข้าใจเหมือนกับเราโดนเลยใช่ไหมในบอสโอเคครับวันนี้ประมาณนี้แล้วกันเนาะใครชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์ subscribe และแชร์ด้วยนะครับอาจจะตึงๆหน่อยตอนสุดท้ายนะครับเพราะว่าตีบอสแม่งยากจริงนะครับคุณผู้ชมเอาล่ะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเจอกันใหม่ในวันหน้าวันนี้เกเรโอนขอตัวลาไปก่อนแล้วกันบ๊ายบายผม see you ครับ